โอ้ ล็อกกี้ครับล็อกกี้ โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว ไปแล้วโอ้โอ้ โอ้ เอาแรงไม่แรงนี่ดูเลยนี่ ใครบอกว่าไม่แรงนี่ ไปแล้วครับ อ๋อรถไถครับไถ รถไถเกรดถนนครับตอนนี้ ทำถนนแล้วครับตอนนี้ ทำถนนแล้ว ไถรถไถ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC Facebook เฟซสวัสดี แฟนเพจสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V2 นะครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอยู่ที่เดิมอีกแล้ว พามาดู เจ้าเดิมครับ นี่นะ นี่ รวมพลรถซิ่งรถ ดำรถ เบโค โอ้มีทุก ประเภทเลยนะ ส่วนทางนี้เป็น CA CT CAT อันนั้นก็เป็น KO กบโก้ โอ้ มีหลายรุ่นนะครับพี่น้องนะ เลือกดูได้นะ ครับ มาดูเจ้าฮีโน่500 110หรือเปล่า สวัสดีไป สวัสดียามบ่ายนะครับวันนี้สวัสดีรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้ก็ทำการพักกินข้าวนะครับ ลุยต่อครับ ยามบ่าย ไถหนึ่งเสียงเอา ไถเข้าไปพี่น้อง เอา เกรดอย่างเดียว TS 150 115 โอ้ รุ่นเก่าแล้ว น่าจะก่อนหลังของคูโบต้าหรือเปล่านะ โอ้ ข้างบนก็มีเอา ข้างล่างก็ โอ้ ระบึนระเวไปหมดแล้วทีนี้ เอามาดู เอาลั่นครับ อันนี้งานนี้ลั่นแน่นอน อีซู 110 210 นะฮะ โอ้ ลั่นทุ่งแน่นอน แรงไม่แรงรอดูเอา ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับ ไปแล้ว เออ นี่ เอา วันนี้รุ่นเก่าแล้ว ร็อกกี้มาแล้ว ร็อกกี้ ร็อกกี้ยังไง หลบไม่หลบ เอา <laughs> เอาแล้ววันนี้ เออ มึงไม่หลบ กูก็ไปทางนี้ก็ได้วะ มาแล้วร็อกกี้ โอ้ เอามาดูเจ้านี่ต่อครับ อีซู รถมีมากมายอีกหลายคันนะพี่น้องนะ โอ้ เยอะเลยเนี่ย เพียบเลยนี่ โอ้ พากันวิ่งลืมเลย แมคโครก็มีเอา เอา พามาดูเจ้าแคทต่อครับ เบิกฤกษ์ใหม่นะครับพี่น้องนะ คันใหญ่ บุ้งกี๋น่าจะประมาณ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะ ขุดได้ประมาณ 2-3 ตักก็เต็มแล้วนี่ ใหม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องนะ ใหม่เอี่ยมเลย แกะกล่องเลยนี่ ยังอยู่กับเจ้าแคทตอนนี้ เอ้ย แคทอะไรวะ อันนั้นเหรอ